ไม่รับเขตอำนาจศาลโลกแต่ทางกัมพูชาเองก็มีการเดินหน้าตลอดในเรื่องของการที่จะล่าสุดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะนำสิ่งที่เขาเคยประกาศไว้เข้าสู่ศาลโลกต่อค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับก็ต่างคนต่างทำหน้าที่คือเขาก็ จะไปฟ้องหรืออะไรก็เป็นหน้าที่ของเราก็คือเราก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจศาลโลกตั้งแต่2503แล้วจนถึง2567ท่านนายกเศรษฐาก็ได้มีมติยืนยันเป็นมติครม.ก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ว่าไปตามกระบวน
มันจะทำให้เวทีวันที่ 14 ใน JBC เนี่ยมันทำให้เราแบบว่า มีอะไรคลายใจกันหรือเปล่าว่าเอ้ยโอเคนั่นก็เดินไปอีกอย่างแต่เรามาคุยกันตรงนี้อีกอย่างนึงมันก็เหมือนปัญหามันมีหลายจุดแต่ไม่จบสักทีเดียว
ไม่หรอกครับเพราะว่าถึงยังไงก็ตามมันไม่จบทีเดียวนะครับมันต้องใช้เวลาคุยแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเราได้พูดกันแล้วว่าเฉพาะกรณีความขัดแย้งคราวนี้เราต้องการเคลียร์นะครับในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องเคลียร์กันไปเป็นส่วนๆไป แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะนี่เป็นข้อตกลงร่วมกัน
ท่านรองคะท่าทีของกัมพูชาณขณะนี้ค่ะทำให้เราจะต้องคงมาตรการในเรื่องของการกำหนดเวลาเปิดอะไรต่างๆไว้ต่อเนื่องไป นานเท่าไหร่
ก็ที่เท่าที่ได้สั่งการไปนะครับแล้วก็ทาง ท่านผบ.ทบ.แล้วก็ผู้บัญชาการภาคก็รับรู้แล้วว่า เราก็จะดำเนินการไปตามมาตรการและตามสภาพพื้นที่แต่ละที่นะครับขณะนี้เรายังไม่ได้ยกระดับมาตรการอะไรเพราะจริงๆเรายังไม่ได้ปิดด่านนะครับเราก็เพียงแค่จำกัดที่และจำกัดเวลาและจำกัดคนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น ขณะนี้ก็ ยังเป็นที่เดิมอยู่ส่วนที่เป็นจุดที่เผชิญหน้าเราก็ปรับกำลังให้ ไปตามปี67อย่างที่ได้กราบเรียนไปแล้วส่วนที่พื้นที่อื่นก็ยังไม่มีอะไรก็ยังทำหน้าที่ของตัวอย่างตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่มันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็จะดูตามความเป็นจริงเพราะว่าตอนนี้เราให้ฐานสองฝ่ายได้คุยกันในพื้นที่มากขึ้น ยังมีข้อเสนอให้จัดกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ไปตรวจลาดตระเวนด้วยกันก็ผมคิดว่าบรรยากาศโดยรวมน่าจะดีขึ้น
รัฐมนตรีคะเห็นล่าสุดที่สมเด็จฮุนเซนโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเตรียมที่จะส่งอีก 4 พื้นที่เนี่ยอย่างมุมไบ วัดตามมันทม วัดตามมันทมนอก แล้วก็วัดตากควายเนี่ยเข้าไปสู่การพิจารณาของศาลโลกอีก อันนี้เนี่ยมันเหมือนจะเพิ่มเงื่อนไขเข้ามาให้ประเทศไทยอีกไหมคะ
ก็เป็นคำตอบเดิมครับ
ค่ะ
คำตอบที่ตอบไปแล้ว
ท่านคะแม้ว่าเราเนี่ยจะประกาศไม่รับอำนาจศาลโลกเนี่ยฝ่ายความมั่นคงมีการวิเคราะห์ด้วยว่าผลกระทบด้านอื่นมันจะมีมาไหมหากว่าเขาเนี่ยยัง เอาพูดกันง่ายๆคือเหมือนอะไรนะ เขาพระวิหารครั้งที่แล้วเนี่ยผลออกมาแบบนั้นน่ะเราจะมีผลกระทบอะไรไหม
เขาพระวิหารก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นบทเรียน บางส่วนได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วเราก็ยัง เราจะไม่มาพูดถึงว่าตรงนั้นมันขัดข้องบกพร่องอะไรนะครับแต่ว่าขณะนี้ในเรื่องที่เรามาเจรจาเนี่ย ทุกอย่างได้มีการเตรียมการแต่ว่า ไม่สามารถพูดได้นะครับ
เมื่อวานนี้ข้อเสนอของทางกลุ่ม ของคุณสนธิเนี่ยค่ะเรียกร้องบอกว่าอยากจะให้เปลี่ยนหัวหน้าคณะในการพูดคุย JBC เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นรายชื่อที่อยู่ใน เมื่อตอนเจรจากัมพูชาเมื่อหลายปีก่อนอย่างนี้รัฐบาลจะรับไว้หรือว่าจะพิจารณายังไงไหมคะ
ผมว่าผู้ที่อยู่กับปัญหา และผู้ที่อยู่กับพื้นที่น่าจะรู้ที่สุดว่าสถานการณ์ณตอนนี้เป็นยังไงและใครจะเหมาะนะครับก็ต้องให้ทางกระบวนทั้งหมดเนี่ยทางส่วนที่เกี่ยวข้องกับพิจารณารัฐบาลเองก็จะฟังและดูก็ดูอยู่ที่ข้อเท็จจริงและข้อเหตุผลนะครับคืออันนี้มันไม่ใช่เรื่องอำเภอใจไม่ใช่เรื่องใครชอบใครหรือใครอยากได้อะไรเป็นเรื่องที่ว่าประเทศชาติปัญหาอยู่ที่ตรงไหนและใครจะรักษาผลประโยชน์ตรงนี้ได้ดีที่สุด
ท่านคะขออยากให้ย้ำอีกครั้งค่ะว่าในส่วนของการฟ้องฝ่ายเดียวอะผลของมันจะเป็นยังไง
การสอบฝั่งเดียวคืออะไร
ฟ้อง
ฟ้องฝั่งเดียว
ศาลกัมพูชา
โอ้ มันพูดยากครับมันมีอยู่หลายเงื่อนไข ถ้าเป็นหลักการทั่วไปก็คือฟ้องฝั่งเดียวก็ฟ้องไปนะครับคนไม่ยอมรับก็ไม่ได้เข้าแต่มันจะมีเงื่อนไขอื่นๆเนี่ยคงเป็นเงื่อนไขทางกฎหมายไม่อยากจะพูดตรงนี้ให้นักกฎหมายและกรมสนธิสัญญาเป็นผู้ รายงานเรื่องนี้ดีกว่านะครับ
แต่เราก็ได้เตรียมมาตรการหรือว่าแนวทางป้องกันรับมือกับเหตุการณ์นี้เรียบร้อย
มันต้องเตรียมสิครับเพราะว่าประเทศวิกฤตอย่างนี้ไม่เตรียมได้ไงแต่ว่าเตรียมอย่างไรหรืออะไรนี้ก็ต้องรอให้มีการชี้แจงเป็นระยะระยะ